ไอ้จิ๋วทำไมจิ๋วหล่อจังลูก ดูท่านั่งดิโอ้ยหล่อจังจิ๋ว จิ๋วจิ๋วของแม่ก็หล่อๆนะ จิ๋วจิ๋วของแม่ ว่างเป็นหลับขยับเป็นหิวครับแม่ จิ๋วเองไม่ใช่ใคร จิ๋วลูกชายของแม่เองครับผม ชื่อจิ๋วจิ๋วครับ จิ๋วจิ๋วเองนี่ไม่ใช่ใครอื่น ชื่อจิ๋วจิ๋วครับ จิ๋วจิ๋วเองครับ จิ๋วลูกนี้ไม่ใช่ลูกใคร ไอ้จิ๋วมันเป็นลูกหมีก็ไม่ใช่ลูกใครนะ จิ๋วจิ๋วอ๋อจิ๋วไว้จิ๋วตัวสูงตัวยาวตัวใหญ่ของมามีนะ จิ๋ว จิ๋วลูก ไอ้จิ๋ว แม่รักไอ้จิ๋วนะแม่รักไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋ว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 แม่รักไอ้จิ๋ว จิ๋ว จิ๋วเอ้ย จิ๋ว จิ๋วหางกวักหันหลังให้แม่เลยนะ รำคาญแม่ว่ะ อืม กวักหางหน่อย จิ๋วเห็ดหูหนูจิ๋วของแม่ครับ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 จิ๋วเห็ดหูหนูของแม่ครับ